พี่น้อง ครับพี่น้อง FC เรียบร้อยนะครับแต่นอกด้านในขออนุญาตนะครับเด้อไปแล้วนะครับ
จะปล่อยแล้วครับ
ขึ้นสูงสูง ลงไกลๆได้หลายๆขอทีมงานแอ๊ดเทวดาสองโชคดี
แอดเทวดานะครับ
สาม สองหนึ่งไป
แอดเทวดานะครับ
ไปลูกไป
ไป เกี่ยว โอ้ยตอนนี้
ไปมันได้ลูกไปมันได้
อากาศนิ่งแห้งนะครับ อากาศนิ่ง
ไปได้เลย
อากาศนิ่งๆควันบ่ไปใส่มาใส่ นะครับนี่
โอ้ย
ไลฟ์สดนี่
ไอ้บาดเสียวขนาดครับ
ตอนนี้บ่เห็นนะครับควันบัง
ล่างฟ้า40
40แล้ว
ล่างฟ้า
เดี๋ยวนะสักครู่ก่อน โอ้พุ่น
45เริ่มโยก เบรกจึ๊ก ล้อขวางหัวเยี่ยมนะครับ
เทวดา
แอดเทวดานะครับสวัสดี 4,600
จะมีควันออกท้ายนะครับแต่หางของโตเลยนะครับ
ครับควันยังติดนะครับควันยังติดมากบางๆกลางฝังตัวของหางขวางได้ดีแล้ว ครับไปทางควันนะครับ หมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆ ครับกะเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวเลขในใจของพี่ของน้องสูงนะครับ
นี่เบิ่งเพิ่นลุก
ควันนี่มันผางโตอยู่นะครับกำลัง ไหลโกบหางนะครับ
ทางนี้เห็นอยู่ทางนั้นครบแล้ว เอาไปเวทความเบาเนี่ยก็ต้องสืบเด้อพี่น้องเด้อ ไปเวทความเบานี่ละ ซอยโยกซอยเคลื่อน ลดระดับเบาเบา
ครับเลขสูงกับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
สูงพอประมาณนะครับ
ตัวเลขสูงประมาณโอ้อันนี้
สูงสุด
พ่นใบนี่เขาก็ปิว ใบนี่ปิวลงมา
กับควันขวางนะครับควันขวาง
แนวเหลี่ยม
ไหลกบนะครับฟังนี้
แนวเหลี่ยมปิวลงมานะครับ
มันจะมีจังหวะเหลื่อมนะครับมานะครับคือมองที่ ควันสีจางๆก็มูนะครับ
บ่วนเลยในของเบาๆเลย
ครับ
บังเสย บังนั่นบัง บังเสย
บังดำๆเด้อ
ใกล้แล้วคันบัง
บังก้อนน้ำน้ำน้อยๆนั่น
บังนี่ไม้ที่กินก้อนบังมันบังครับ
บ่มันบังบังกี่บาทยังอีกนะ
ก้อนไต้ควนบ่ครับ
ไต้ควนครับ
โอ้ก้อนไต้ควนนี่
ไต้ควนไล่ตัด
นั่นไต้ควนไล่ตัดเห็นบ่น่ะ
กลับมาพอดีนะครับ200 ถ้ามีกระเท่าหนานะครับ ใจรอสักครู่
ยืนเรียงหน้า
ไปรอนะครับ
เดี๋ยวล่น ไปไกลอยู่นะครับ อีก200ข้างติดเป็นร่มเป็น
ครับมันเขาควันนะครับแต่ไม่ต้องกลัวเลยเขาควันมันจะรอมีดำนะครับ
อีก200ได้บ่
มีพ่อกัน
270ผ่านครับ
270แล้ว ยังไม่ได้รอดนะครับ
170 170
อีก170 270นี่คือผ่านครับ
ถ้าพี่น้องไปจ้อง ฝาเข้าจ้องไปเข้าไว้เด้อนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไปหลังนี่นะครับ
300แล้วครับ300แล้ว
300แล้ว
300แล้ว
ไปไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่าสามารถก้อนเข้าก้อนสามารถตั้งได้นะครับ ครับบอกมาแล้วนะครับบอกมาใส่ดำนะครับพอเราน้ำบ่อยเร็วๆพอเราน้ำบ่อยนะ ออกมาเนี่ยมันจะเป็นทางเอาทั้งปลายนะครับเป็นตัวน้ำนะครับ เอาปลายเป็นตัวน้ำคอย รูปลักษณ์คล้ายๆกับหมู่บ้านนะครับ ครับ300ครับ30ผ่าน
330
ครับมันจะมีลายขาวๆนะครับ มันจะมีลายขาว ขาวอยู่ใต้ก้อนดำนะครับมันเคลื่อนเข้าไปนะครับ
ไปไกลมันลมมันส่งไปหุ่นเลย
ก็ตายกันแล้วไง
โอ้ย
มันจะเป็นเขาปลายยาวๆนะครับปลายหางจะเป็นตัวถอย
ไปไกลเว้ย60แล้ว60แล้ว60แล้วครับ70แล้ว
สบายใจครับ ทุกคน
แล้วรอดลูกรอดอยู่ฝั่งลงมา
แล้วมันจะมาหาตุ่มพวกเราที่เหลือไปนะครับเข้าแต่
เชือดไปลูกเชือดไปเชือดไป
เชือดไปลูกเชือดไป
ครับเมื่อกี้ ปลาเป็นปลาที่นะครับ เหลือปลายย่างปลาไหลนะครับ
สูงไปไม่สูง ไปไกลไปไกล400แล้ว400แล้ว400แล้ว
ไปที่ว่าเลย ครับดูแน่เลยนะครับ เวลาครับ ตามลงมา
ไม่ไปไกลนะครับ
415
415 วินาทีนะครับ 415
แน่นอนครับ
415
กับไก่
สูงนะครับ 415 วินะครับ ไปไม่สูง แต่ว่าตรงเบื้องเฉลี่ย 415 415นะครับแอ๊ดเทวดา หลังบรรยากาศเราไฟลงแล้ว